ขอโทษที่เรามันเน็ตมันไม่ดีนะ อ่ะเรามากิ้งกันเถอะ ชีไม่ได้ อี มึงอยู่ไหน ไม่บอก ไม่ไม่บอก แล้วมึงอยู่ไหนไม่บอก ว่ามึงไม่บอกว่าไม่บอก ไม่มึงฆ่าหนึ่งตัวไม่ค่ะ สีเขียว เฮ้ยดีดีดีสีเขียวตัวไฟพอดีเดี๋ยวนะสีเขียวไปตัวไฟกับกูได้ไงวะกูก็สี อ๋อ ใครเจอไม่ใช่กูอียนี่เจออีกแล้ว แต่ชาสิ ฉันแค่อยู่กับเขาเอง ใช่เลย มึง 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 ฉันมีสแกนตัวนะฉันเป็นคนดี ฉันอยู่กับสีม่วงพวกเรา ไม่มีใคร อยู่กับเขาพวกเขา ทั้งคู่โก สีส้มพูดหมายความว่าอะไรนะ อีที่อุกกาบาตด้วยไหม ไอ้ยา มีคอมเมนต์บอกว่าว่าเมื่อไหร่หนูขอเป็นชื่อพี่หน่อยได้ไหมในเกมสิใช่ ไอ้เหี้ยมึงยังไม่เลิกอีกเหรอวะไอ้สัตว์เน็ตกู แป๊บนึงนะเอามาเน็ตกูค้างตลอดเวลากูเข้าเกม มึงกากอ่ะ ทำไมมึงต้องว่ากูด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงฆ่า คุณเห็นใครฆ่าเหรอ ใช่ ฉันอยู่แต่ ฉันอยู่แต่ไม่มีใครฆ่าต่อหน้าก็ อะไรอะ อะไรฉัน เนี่ยนะ ตัวไฟ ไม่ ฉันแค่บอกสิ่ง ที่เธอ ฉันคิดว่าสีม่วงเป็น สีขาวอย่าเราไม่ได้เป็น อ่าได้นะมึงไปเลย <laughs> ไอสัตว์ พวกคนจะบอกพวกคนน่าจะไม่ด่าเราแหละว่าเสียงกูน่ารักขนาดเนี้ย ไม่เอาอะเสียงกูหล่อจะตายพวกไม่มึงฟังเขาหรอก เล่นเกมนี่ก็มัน มาแป๊บ ทำอะไรให้ดู ไหนกูตายเลยเอ้ามึงโดนใคร กูโดนในอำเภอยิงกูเอ้า เฮ้ยกูแตกแล้ว ฉัน นี่นะไอ สีเหลืองนี่คือเพื่อนกู ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่าแก อุ้ยเหลือสามโอ้ เอ้ยกูชนะเว้ย ปากไปเลย ยังไม่ได้เชิญมึงเป็นเพื่อนเลย กูแปด
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอดไปได้
กูทำงานไม่งั้น ติดตามแล้วเมื่อกี้ขอไปพูดเมื่อกี้ เจ็บว่า ทำไมอ่ะกูแปดอะทำไมอ่ะ โอเคไม่พูดต่อแล้ว
ทั้งหมดอยู่ในการ์ดแล้ว โชคชะตาและพรหมลิขิต
เพราะคนอยู่ในการเกย์แล้ว
ดาบที่มองไม่เห็นเนี่ย
ไม่
On to the next friend.
ถ้าคุณเห็นฉัน
ถ้าคุณเห็นฉันนั่นแสดงว่าคุณเกย์ ภาพนี้กูเป็นไรสวยมาก <laughs> โอ้สวยจริงนะเนี่ย เล่นนี้ดีกว่ากูอยากเล่นว่ะ เย้กูเป็นคนแรกเลย สวัสดี ไม่มีใครก็ตามที่ไม่ได้กู ไฮ สวัสดี เริ่มเลยไหมหรือว่าไง ทำไมเน็ตกูค้างตลอดเลยวะอะ ไปเลยไหมหรือว่าไง ถ้าไปก็ เออตกลงไป
ก็ได้
เอ้ากูกูกดเริ่มแล้วมันไม่ได้ ถ้ากดแล้วมันไม่ได้
กดเลย
เดี๋ยวฉันจะลองออกเข้าใหม่ดูนะเดี๋ยวมาแป๊บ ห้องฉันห้องฉันเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้เน็ตเราค้างอ่ะขอโทษด้วยนะ เธอขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เน็ตเราค้างอ่ะ ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เน็ตเราค้าง มากดเริ่มเลยกดเริ่มเลย เริ่มเลย วิวโอ้โห มัธยมมหนึ่งครับสับ What the fuck นี่ขนาดฉัน โอ้รัสเซียฉันพูดได้ ง่ายๆเอง แล้วเซนี้พูดง่ายมาก ไม่บึก
ไปกันมาดูกันนะว่าเราจะได้เป็นบทอะไร
บทบาทเกย์ไง ใครออกเฮ้ยเรามาเล่นนี่ไหมใครออกเป็นเกย์ เอาไหมล่ะใคร
คนแต่ต้องเป็นเท่านั้นไม่เป็นเกย์หรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชีวิตคือการพนันที่ยิ่งใหญ่ชีวิตคือการพนันที่ยิ่งใหญ่
มีหมอมีหมอ
เฮ้ยลืมลืมไว้เนี่ยลืมลืมเปลี่ยน
หรือเปลี่ยนอะไร
ขอโทษลืมเปลี่ยน
เราไม่ได้เป็นแบ็คแจ็ค
ลืมเปลี่ยน เนี่ย
เราไม่ได้เป็นฆาตกรนะ บอกไว้ก่อนเลย เราจะไปทำ quest ใครเป็น ใครเป็นลูกเรือบ้างมาหาเราหน่อย ฉันรู้นะว่าเรา
เฮ้ย
ฮะ
แสดงว่ามันต้องมีสีแดงสีหนึ่งฆาตกร
ใช่ใช่เพราะว่ามันมีแบ็คแจ็ค เราไปลูกเรือ ถ้าเราเป็นลูกเรือเบาๆหน่อยได้ไหมน้องสาวเรา ใครเป็นลูกเรือมาหาเราหน่อย ใครเป็นลูกเรือ ใครเป็นลูกเรือ โอเค แล้วหอ
แต่เรา
ทำงาน
เฮ้ยเราอยู่ตรงไหนนะ
เอาอะไรอ่ะ เฮ้ย รอบนี้มีแบ็คแจ็ค เฮ้ย นี่ฉันทำอะไร
อะไรคืออยู่ดีๆก็
ฉันไม่ได้เป็น ฉันแค่บอกว่า ฉันแค่บอกมาหาเราหน่อย
น้ำตาล ผมคู่กับสีน้ำตาล
มากาเอะ โอ้โห
สีอะไรดีสีดำ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเบลจะเอาสีดำ
What the
อืม สีม่วงสีม่วงเขียว
โอ้โห ฉันยังไม่ได้พูดเลย
ดำนะ
ดีเลยกูมีเพชรเยอะ กู
ดำ
กูมีโดนัททั้งหมดหนึ่งแสนอะเชื่อปะ
อ๋อ
สีดำ
ดำดำ
ยังอยู่ค่ะ
อ๋อ อืม
หนูอยาก
อุ้ยไม่เอาอ้วนอ้วนน่าเกลียดเกิน
พัก
เอาสีขาวไหม
งั้นเอาสี
สีฟ้ามิ้นท์สีฟ้ามิ้นท์
สีเทา
ได้ยินเสียงลิ้น
พวกนายเราขอเป็นเพื่อนของพวกนายหน่อยได้ไหม
มาได้ยินเสียงลิ้นในนี้ด้วย
นี่ไปตีเพื่อนเล่น
เอฟ ซี เอฟ ซี เพื่อน เอฟ ซี เอฟ ซี เราขอเป็นเพื่อนแล้วนะเราขอเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
มาตีกัน ป้า
ขอบคุณนะ เป็นกำลังใจ
เลย
อะไรอ่ะ พออ่านที่มีดเอาไอ้สัตว์กูยังอ่านไม่จบเลยเรียกว่าไอ้นี่ปัญญาอ่อน สีนี้ ชมพู เฮ้ยเขามาเลือกสีเนี่ย อู้สีใสลุง
มันเป็นสีลุงวะ
เอ้ยมีคนชื่อว่าปีใหม่ด้วย เอาไป ฮะ มอ เกมมิ่ง เฮ้ยในเกมมิ่งยัง
ออกดีกว่า ออก
สอบเกรดมาแล้วค่ะ ขอเชิญเด็กชายอาโลวิสโสนแดนมาด้วยค่ะ
แล้วก็ได้เชิญเพื่อนมาหน่อยก็ได้เชิญเพื่อนมาหน่อย
ที่ม่วง ที่ มีตัวแฝง ชื่อจริงจัง
เออแล้ว
แล้วฉันน่ะ อ่านว่าอะไร
เจ็บแล้วหัว
ชื่อของเราอ่ะ มันจะเป็นชื่อในเกมนะ
ห้าคน
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก
สี่แล้ว
ตัวเล็ก
ไม่น่าเขาจะเลิกกันเยอะเป็นสี่
รู้น่าสนใจมาก สวัสดี เฮ้ย มีคนเอาชื่อเรามาหนึ่งคน ก็คือไอ้ส้มนี่แหละ มีชื่อกู โอเค ก็ขอจบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
กด